มาค่ะทำเสร็จแล้วเราก็มากินกันค่ะ กินเลยค่ะ ว้าวอร่อยจ้า นี่ผักบุ้งลวก อืม อันนี้คือผักบุ้งที่ปลูกเองนะคะเนี่ย ผักบุ้งปลูกเองค่ะ แซ่บค่ะสมกับอยากเลย มือด้วยช้อนด้วยนะคะ อืมอร่อย หมดเลย มันไม่เค็มนะคะเพราะว่าเราต้มไม่ให้มันเค็ม ซดน้ำซดน้ำปลาร้า ชะพูซะหน่อยเนาะ ใบชะพูนี่น่าจะห่อเอานะ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ พันเลยค่ะ อืม กินด้วยกันนะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะกินโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ ต้องกินให้อร่อยนะคะกินโชว์ก็ต้องกินให้อร่อยนะคะ ผักบุ้งใหญ่ๆ อย่าดราม่านะคะไม่ดราม่านะคะ น้ำไม่ค่อยมีหรอก เราซดได้ อืม อร่อยมากค่ะเพื่อน ขอให้เพื่อนๆที่นั่งดู อิ่มไปด้วยกันนะคะ อร่อยไปด้วยกันค่ะ อืม